สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะมาดูสูตรเลขาคณิตกัน1สูตร เอาไว้ตอบปัญหานะกำหนด สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ส่วนโค้ง1ใน4ของวงกลม ส่วนโค้ง1ใน4ของวงกลม แล้วก็วงกลมแนบใน สี่เหลี่ยมจัตุรัสความยาวด้าน x รัศมีวงกลมนี้คือ r นะจะได้ว่า r ส่วน x มีค่าเท่ากับ3ส่วน4นะถ้าจำได้ก็หาคำตอบได้เร็วขึ้นเวลาสอบจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะแนวคิดไม่ยากนักไปดูวิธีหาค่ากัน OE รัศมีวงกลมตั้งฉากกับเส้นสัมผัส นะ ด้านนี้ x นี่ก็ต้อง x ส่วน2 AF รัศมี นะ ทรงกลมจุดศูนย์กลาง A นี่นะ ความยาวตัวนี้ R AO ก็ x ลบ r ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้ว นะ AE กำลังสองบวก EO กำลังสองเท่ากับ AO กำลังสอง ก็แทนค่านะ AE x ส่วน2 EO R นะ O A คือ x ลบ r กระจายสูตรนะ x หารตลอดนะย้ายข้างได้แล้ว r ส่วน x เท่ากับ3ส่วน8นะเพราะฉะนั้นถ้าข้อสอบให้ความยาว x มานะเป็น 80 รัศมีก็ 30นะจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะเพราะโครงสร้างไม่ยากนักใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส เราก็นำมาสร้างเป็นโจทย์ 7-Eleven อย่างง่ายๆ 1 ข้อ กำหนดสี่เหลี่ยมจัตุรัส ABCD ความยาวด้าน7เซนติเมตร จงหารัศมีของวงกลมสีเหลือง ก็แทนค่าเลย x 7 r ส่วน x เท่ากับ3ส่วน8เพราะฉะนั้น r ก็คือ21ส่วน8พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ